สวัสดีครับอ้น PYK ครับผมท่านผู้ชมครับรถที่เราใช้เนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับผมยอมรับว่าเรื่องของการลุยรถน้ำท่วมเนี่ยการลุยน้ำท่วมการลุยแหล่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยในเมืองไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มันคลาสสิกมากทุกที่ครับยกเว้นบนดอยที่คุณจะไม่เจอสภาวะแบบนี้แต่ที่ราบลุ่มในเมืองไทยเราเจอหมดไม่ว่าจังหวัดไหนก็ตามปัญหาเหล่านี้นะครับผมบางทีบางครั้งเนี่ยเราจะแก้ยังไงหลังจากที่คุณเนี่ยขับรถลุยน้ำมาแล้วมีอาการเครื่องสั่น เครื่องสั่นเร่งไม่ขึ้นคุณทำไงครับผม นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมาแยกย่อยให้ทุกท่านดู มันมีอยู่ สามสี่ ส่วนครับที่มันมีผลกระทบ หนึ่ง ไส้กรองอากาศไส้กรองอากาศเนี่ยคุณอาจจะเปียกชื้นหรืออาจจะมีสิ่งสกปรกนะครับที่มันมีอยู่แล้วแล้วอยู่ๆน้ำเนี่ยมันเข้าไปทำให้สิ่งสกปรกนั้นนะทำให้อากาศมันไม่สามารถที่จะโฟลว์ได้อันนี้ก็เป็นส่วนแรก ส่วนที่สองคือหัวเทียนหัวเทียนคุณเนี่ยบอดละเพราะเจอน้ำเข้าไปน้ำเข้าไปในหัวเทียน คุณอาจจะต้องเปิดไอ้ตัวกระบอกสูบมาแล้วก็เป่า เป่าน้ำหรือแม้กระทั่งแต่ดึงสลักหัวเทียนมาขันหัวเทียนออกมาแล้วมาเป่าหัวเทียนให้แห้ง นะครับก็สามารถที่จะช่วยได้ หรือแม้กระทั่งเป็นที่วาล์ววาล์วน้ำมันวาล์วพวกนี้อาจจะมีความสกปรกนะครับเรื่องพวกนี้ก็จะทำให้เครื่องยนต์ของคุณมันสั่นได้เพราะมันเกิดจากน้ำเนี่ยแหละครับเพราะน้ำเนี่ยมันมาพร้อมกับความสกปรกของฝุ่นเฟิร์นตออะไรเต็มไปหมดเลยครับผมเวลาเราลุยน้ำสังเกตนะ น้ำไม่มีไม่มีว่าน้ำใสนะน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาไม่มีนะครับผมมันมีแต่น้ำขุ่นคลักพอมาพร้อมกับฝุ่นพวกนี้มันก็จะมาแบบ นะครับไปทำให้ทุกอย่างมันเราสกปรกพวกนี้เราก็ต้อง repairing ด่วนเลยนะครับเรื่องวาล์ววาล์วที่สกปรกพวกนี้เราต้องมีการถอดมาล้างอย่างเงี้ยอาจต้องเสียค่าใช้จ่ายบ้าง น้ำมันเครื่องน้ำเข้าน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็อีกครับเวลาน้ำเข้าน้ำมันเครื่องเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าเฮ้ยมีการที่น้ำมันเครื่องมันเปลี่ยนสีไปจากเดิมตัวนี้พอเราเช็คเราเช็คได้ครับจากตัวเอว่าน้ำมันเครื่องนะขึ้นมาปุ๊บดึงขึ้นมาเนี่ยสีของน้ำมันเครื่องสีมันจะปรับผิดปกตินะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยต้องรีบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทันทีนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ของเหลวทั้งหมดควรพยายาม repairing ทั้งหมด สิ่งสุดท้ายคือถังน้ำมันรั่วบางทีคุณไม่รู้เลยครับว่าถังน้ำมันคุณรั่ว ถังน้ำมันคุณมีรอยรั่วซึมยิ่งเราใช้มานานๆเนี่ยมันอาจจะมีการรั่วซึมของน้ำเข้าไปในถังน้ำมันได้ทำให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในน้ำมันของคุณในถังเชื้อเพลิงของคุณพอเข้าไปได้ไงต่อครับเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้รถของคุณเนี่ยมันเกิดการสะดุดเพราะว่าอะไรครับน้ำมันของคุณเนี่ยมันไม่สะอาดไง ใช่ไหมมันถูกการผสมน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหัวเทียนก็จะบอดระบบเชื้อเพลิงของคุณก็จะเสียหายนะครับตรงนี้ต้องดูเลยนะครับต้องดูแลเลยเนี่ยครับสี่ห้าประเด็นเนี่ยคือสี่ห้าประเด็นที่เวลาหลังลุยน้ำแล้วเนี่ยคุณต้องตรวจสอบคุณต้องตรวจเช็คเลยนะครับสี่ห้าประเด็นนี่คือจุดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับผมในการตรวจสอบรถยนต์ของคุณนะครับเวลาลุยน้ำนะครับผมทุกปีทุกปีคุณเจออยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้คุณก็ไปเช็คตาม สามสี่ อาการที่ผมเรียนแจ้งมาณ อี พี นี้นะครับผมขอบคุณนะครับ อ้นขาเอกครับ